พ่อแม่ลุงป้าน้าอาจติดคุกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้คำพูดอ่ะผิดกับลูกกับหลานนะฮะ ก็จะมีอยู่ครอบครัวหนึ่งอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นการ pressure เด็กเป็นอย่างมากเลย ชอบพูดกับลูกว่า เอ๊ะทำไมทำบ้านนู้นทำไมเขาเรียนเก่งกว่าเองวะทำไมบ้านนี้ทำไมเขาเล่นกีฬาเก่งกว่าเองวะ เองนี่วันๆไม่เคยทำอะไรเลยคำว่าไม่เคยทำอะไรเลย คือไม่เคยทำมันก็เหมือนกับเป็นคำชมเหมือนกันนะว่าคือวันๆไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำชั่วอะไรเลยใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่เราก็เข้าใจความหมายได้นะฮะ ก็พยายาม pressure เด็ก ก็พูดว่าถ้าไม่มีอะไรดีสักอย่างก็ไปสิ้นหวินไป จบชีวีไป นั่นน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำน่ะ ถ้าพูดแบบประชดประชัน วันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่าจนกระทั่งอยู่ดีๆ ลูกหลานหรือเด็กทนไม่ไหวฮะเขาทำตามที่คุณบอกจริงๆเนี่ย ต่อให้ล้างท้องทันหรือล้างท้องไม่ทันก็ตาม แต่ถ้าเจตนาเขาต้องการจะสิ้นหวินจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย คุณมีโทษความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าสาม เลยทันทีเลยนะฮะ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกินแสนหนึ่งหรือทั้งจำทั้งปรับ เห็นไหมฮะ การใช้คำพูดในการที่ว่าเป็นการยุยงส่งเสริมทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้ หรือว่ารู้สึก อยากจะสิ้นหวินสิ้นชีวาไปสักทีหนึ่งให้มันจบจบกับปัญหาเบื่อครอบครัวอย่างนี้ไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวคุณนะฮะ ติดคุกได้นะฮะ คำถามต่อมาคือ จะมีเคสอื่นอีกไหม เช่น คนบ้าเงี้ยคุณไปแกล้งคนบ้า เฮ้ยลุงเนี่ย นี่น้ำเปล่ากระปุกไซยาไนด์เทคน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 เฮ้ยลุงอร่อย ลุงก็อาจจะเป็นคนสติไม่ดี หรือว่าไม่รู้ถึงการกระทำของตัวเองใช่ไหมฮะ ลุงเลยก็เออ กระดกไปอึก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  หันมายิ้มให้คุณ อย่างเงี้ยชัดชัดเจนทันทีเลยฮะ เข้าสองเก้าสามคือเขาไม่รู้ถึงการกระทำของตัวเองแล้วว่าเขากำลังดื่มน้ำที่มียาพิษอยู่อย่างเงี้ยถือเป็นการยุยงส่งเสริมคนที่ไม่สามารถรู้ถึงการกระทำหรือว่าคุมตัวเองไม่ได้ละจิตบกพร่องจิตผิดปกติ อย่างเงี้ยก็ถือว่าคุณเดี๋ยวไปยุยงส่งเสริมเขาเช่นเดียวกัน เรียบร้อยฮะจำคุกไม่เกินห้าปี ปรับไม่เกินแสนหนึ่งหรือทั้งจำทั้งปรับ นี้ต่อมาเป็นเคสของบุคคลที่เป็นซึมเศร้าฮะเขาเขาจะมีเรื่องของสารเคมีในสมองของเขานะฮะมีความผิดปกติอยู่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่มันเหมือนกับติดตัวเข้ามานะฮะก็ต้องมีการทานสารเคมีเข้าไป เพื่อที่จะให้สารเคมีในสมองเนี่ยหลั่งให้มันสมดุลกัน ถ้าเกิดว่าคุณไปทะเลาะกับเขาแล้วคุณไปพูดจาที่มันไม่ดีไม่สุภาพไปในทางที่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกแย่ เพราะคนเหล่านี้เขาจะเป็นการดึงดูดภาวะ พลังทางด้านลบอะได้ง่ายกว่าคนปกติ เมื่อคุณพูดไปในเชิงนี้ว่างั้นก็จบจบไป ไม่มี self-esteem เลยไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยไม่มีความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตไม่เคยเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองงั้นก็จบจบไปสิ้นหวินไป สิ้นชีวีไป แล้วเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะหรือแม้แต่เขาพยายามที่จะกระทำก็เช่นเดียวกันนะมาตรานี้ก็ยังรอคุณอยู่คุณเป็นคนที่ปากไวแล้วก็ ทำอะไรไม่คิดหรือพูดอะไรไม่คิดนะฮะ คุณก็จะได้รับโทษไปอย่างอร่อยเลยฮะจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินแสนหนึ่งหรือทั้งจำทั้งปรับเช่นเดียวกันครับผม